ออกมาเล่นกันลูกมา ออกมาเล่นกับนุชหน่อย นุชอยากเล่นด้วยมาเร็ว มา เจ้าส้มอ่ะส้มผู้หญิงหรือผู้ชาย หนูเป็นหนูเป็นผู้หญิงหรือหนูเป็นผู้ชายลูก โอ๊ยทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ มาเร็ว มาเล่นกับนุชหน่อยว้ายหาวด้วย <laughs> หาว หนูยังไม่ได้นอนเหรอคะง่วงนอนเหรอ มาเร็ว เล่นกับนุชหน่อย นุชอยากเล่นด้วย มาลุกมา เดินมา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว แม่ไม่ว่าหรอกนั่นน่ะ แม่เห็นไหมแม่ไม่ว่าเลยน่ะมาเล่นกับนุชก่อนเร็ว <laughs> เร็ว นุชนุชยังไม่ไปสแกนหน้ามาเล่นด้วยกันก่อนเร็วมาเร็ว มาลุกมา ขอจับหน่อยจับหน่อยได้ไหม ฮะ ลูบหัวได้ไหม แม่ไม่ว่าหรอกเร็ว น่ะแม่ไม่ว่า มาเร็วมาเร็วเร็วมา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  เดินมาเร็ว เดินมาเล่นกับนุชหน่อย มา จ๊ะเอ๋ไปไหนแล้ว โอ้ยอยู่ตรงนี้เหรอ <laughs> มาเร็วมาเล่นกับนุชหน่อยมา มาขอมือหน่อย ขอมือหน่อย ขอมือหน่อยขอจับได้ไหม จับได้ไหมคะ ฮะ นุชจับได้ไหม อยากลูบหัวน่ะน่ะน่ะ หลบเข้าไปอย่างแหละจ๊ะเอ๋ หน้าใครวะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย <laughs> เดี๋ยวมาเล่นด้วยกันก่อน จ๊ะ โอ้ยแม่มึง โอ้ยขอเล่นกับลูกไม่ได้เหรอหวงหวง ขอเล่นด้วยหน่อย <laughs> ขู่ซะกลัวหมดแล้วเนี่ย กลัวหมดแล้วขี้หดตดหายหมดแล้ว <laughs> ขอเล่นกับลูกหน่อย ลูกน่ารักอะ น่ะขอเล่นด้วยเห็นไหมเด็กๆเขาอยากเล่นด้วย โอ้ยฉันไม่เอาลูกเธอหรอก ฉันเล่นด้วยเฉยๆ <laughs> หุยหวงหวง หวงลูก ฉันไม่ได้เอาลูกเธอไปไหนฉันมาเล่นด้วยเฉยๆเห็นไหมน่ะเด็กๆเขาก็อยากเล่นด้วย เนาะ เนาะสามสี สามสีกับเจ้าส้ม อุ้ยเจ้าส้มน่ารักก็ เร็วมาเล่นกับนุชก่อนเร็ว ขอจับหน่อย จับหน่อยได้ไหม ขอลูบหัวได้ไหม ได้ไหมคะ วายหาวอีกแล้วหาวอีกแล้ว หนูยังไม่ได้นอนเหรอลูก ฮะ นอนหรือยังวันเนี้ย พากันเล่นอยู่ตรงเนี้ยนอนหรือยัง นอนกลางวันหรือยังคะ เดี๋ยวนุชก็กลับบ้านแล้วเนี่ย นุชเลิกงานแล้ว ขอเล่นด้วย เล่นด้วยได้ไหม ได้ไหมคะ ขอเล่นด้วยนะ <laughs> โอ้ ไปไหนแล้ว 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 จ๊ะเอ๋ นานหวอแล้ว นุชเต็กกลับบ้านแล้วเนี่ย ส้มส้ม ดูดูดู จ๊ะเอ๋โอ้ยกลับบ้านแล้วนะบาย กลับบ้านแล้วนะคะบาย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 กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว